อยพี่อ้อคะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะได้ครับมึงมาแรงเหรอครับเออค่ะผมไม่บอกต่อมาอีกทีแล้วกันครับงสองโอ้โหนี่ขนาดไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์แล้วเนี่ยตาพี่อ้อมาตั้งนานพี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะตั้งแต่ตอนไหน่ะครับสิบสองปีที่แล้วก็หลงรักพี่อ้อจากหนังเรื่องนั้น สิบปีก่อนก็<ๆ>ไปยินดีกับพี่โอในวันสำคัญพี่โอะคะขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้ไหมคะพี่โอค่ะย่ะพีครัปีที่แล้วก็กรีดพี่โอจากละครเรื่องนี้โดมเลย่ะ ลับหน้าเด็กพี่โอคืออะไรคะแล้วตอนนี้พี่โออายุเท่าไรกินแบบนี้แทนก็ได้นะครับส่วนเรื่องอายุขอเก็บไว้เป็นความลับก็แล้วกัน s, s o ส m อดีมอโอเลือกแล้วว่าดี